โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับ อยู่กับผมช่อง Gaming Official วันนี้นะครับ เรามาอยู่กันในเกม Free Fire นะครับผม ส่วนวันนี้นะครับผมจะมาทำอะไรครับ ผมจะทำอะไรนะ อ๋อ ผมจะมารีวิวรหัสครับผม ซึ่งจะเป็นรหัส ไอ ดี หลักของผมนะครับ รหัสนี้ พร้อมกันยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูนะครับว่ารหัสนี้มีอะไรเด็ดๆกันบ้างผม ก่อนอื่นนะครับผม เราจะเข้าไปดูกันที่ตัวละครก่อนครับผม
Don't trust miracles.
นี่นะครับ ตัวละคร ของผมครับ
Trust me.
ก็จะมีประมาณนี้ครับ จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ จะมีตัวละครอยู่ สามสิบห้า ตัวนะครับ สำหรับรหัส ไอ ดี หลักของผมครับ ซึ่งจะเป็นตัวละครที่
Don't trust miracles.
ทุกคนก็น่าจะมีนะ ผม
Trust me.
รหัสนี้ก็ไม่โหดเท่าไหร่ครับผม ก็พอมีบ้างผม ก็พอมีไว้ให้เด็กมันดูครับผม รหัสนี้ จะเป็นรหัส ไอ ดี หลักของผมเลยครับ รหัสนี้ ก็จะมีครับประมาณ สามสิบห้าตัว
Patience.
ครับผม
We all
Who wants to go for a run?
แต่ละตัวก็ไม่เท่าไหร่ครับผม
Don't worry.
นี่ครับ สำหรับตัวละครของผม
I am the hurricane. Follow my move.
จะมีอยู่สามสิบห้า ตัวครับผม แล้วเราไปดูชุดการแต่งกายครับผม ว่าจะมีอะไรบ้างครับผม เรามาดูที่การแต่งตัวนะครับผม นี่ครับผม นี่ผมจะเป็นสำหรับชุดนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ไม่มากครับทุกคน ไม่เยอะแล้วก็ไม่มากครับผม ก็ว่า ก็แบบว่าของมันต้องมีครับน้องๆ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับชุดก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม ก็พอมี ของมันต้องมีครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับเสื้อครับผม เสื้อผ้า เรามาดูกางเกงครับผม กางเกงก็จะประมาณนี้ครับ ครับ พอมีไว้ให้เด็กมันดูครับทุกคน เป็นไงครับผม สำหรับรหัสนี้ครับผม จะเป็นรองเท้าครับผม จะเป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ สำหรับการรีวิวครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครแล้วก็การแต่งกายครับผม แล้วเรามาดูคู่หูกันต่อเลยครับ นี่ครับจะเป็นคู่หูของของผมครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ ไม่เยอะครับผม นี่ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด จะมีประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ตัว สิบหก ตัวครับผม ก็ไม่โหดเท่าไหร่ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ คู่หูครับหรือสัตว์เลี้ยงนะครับผม แล้วเรามาดูกันต่อครับสำหรับอาวุธครับผม แล้วเราไปดูที่คลังอาวุธนะครับผม นี่ครับสำหรับอาวุธครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ สำหรับปืนกลครับผม เนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ สกินก็เล็กๆน้อยๆครับผมไม่เยอะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวครั้งนี้ครับผมนี่ครับ นี่ครับ ก็ถือว่า ก็โหดอยู่นะครับ ของเยอะแยะ ของเยอะเยอะอยู่นะครับรหัสนี้ ผมเล่นมานานแล้วครับแต่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปลง แล้วผมก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยครับ แล้วผมกลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูอีกครั้งครับสำหรับรหัสนี้ เป็นไงทุกคน ชอบไหมครับ คลิปแบบนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปการรีวิว รหัส ไอ ดี หลักของผมนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับผม ก็มีแค่นี้ครับรีวิวฉบับแบบ รวบรัดครับผมก็จะประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ